ใต้คลองหลอน สิ่งที่รออยู่ก้นคลอง ไม่ใช่ปลา
ผมเป็นคนต่างจังหวัดครับ บ้านอยู่แถวแถวริมคลอง เวลากลางคืนผมชอบออกไปดำน้ำยิงปลา พอได้มาก็เอามาแบ่งกับเพื่อนบ้านบ้าง เก็บไว้กินในครอบครัวบ้าง มันเป็นวิถีบ้านๆที่ทำจนชิน คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืด ท้องฟ้าไม่มีแสงดาวเลย แค่เงาต้นไม้ริมคลองยังมองแทบไม่เห็น ปกติผมก็ไม่ค่อยกลัวอะไรหรอกครับ เพราะดำน้ำคนเดียวแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก แต่แปลกที่วันนั้น บรรยากาศมันเงียบผิดปกติ ปกติแล้วกลางคืนริมน้ำจะได้ยินเสียงกบร้อง เสียงจักจั่นเสียงปลาไต่ขึ้นมากินแมลงบ้าง แต่คืนนั้นมันเงียบกริบ เหมือนคลองทั้งสายกลืนเสียงทุกอย่างหายไปหมด เหลือแค่เสียงลมหายใจของตัวเอง กับเสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆที่เกิดจากการขยับตัว อุปกรณ์ที่ผมใช้ก็ง่ายๆ หน้ากากดำน้ำเก่าๆที่ซื้อมาจากตลาดนัด กระบอกไฟฉายที่ใช้ยางในรัดติดกับมือกันหลุดตอนดำน้ำ และไม้เหล็กยาวๆสำหรับยิงปลา ไม่มีอะไรทันสมัยเหมือนคนดำน้ำมืออาชีพ แค่นี้ก็พอแล้วสำหรับการหาปลาแบบบ้านๆ ตอนนั่งเรือเล็กออกไป ผมยังนึกว่าคงเหมือนทุกครั้ง คือดำน้ำไปสักพักก็ได้ปลาเอากลับบ้าน แต่ไม่รู้ทำไม ตั้งแต่พายเรือเข้ามาใกล้ๆคลองสายนี้ รู้สึกเหมือนมีใครแอบมองอยู่ตลอดเวลา ทั้งที่รอบตัวมีแต่ความมืดเงียบจนขนลุก ความรู้สึกแรกที่แวบเข้ามาในหัวคือ คืนนี้มันไม่เหมือนคืนไหนๆเลย
พอผมค่อยๆ สวมหน้ากากดำน้ำแล้วหายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะดำตัวลงไปใต้น้ำ เสียงรอบข้างที่เงียบอยู่แล้ว กลับเงียบยิ่งกว่าเดิม รู้สึกเหมือนหลุดเข้ามาอีกโลกหนึ่ง โลกที่ไม่มีแม้แต่เสียงของผมเอง ไฟฉายที่ถือในมือถึงจะเป็นไฟแรงพอสมควร แต่พอส่องลงไปในคลอง กลับส่องได้แค่ตรงหน้าสั้นๆ ไม่ถึง สอง เมตร รอบๆ นอกเหนือจากนั้นคือความมืดสนิท มืดจนรู้สึกว่าถ้าว่ายออกไปนิดเดียว จะหลงเข้าไปอยู่ในที่ที่ไม่มีวันหาทางกลับได้ ใต้คลองนั้นเงียบกริบจริง ๆ ครับ เงียบจนได้ยินแค่เสียงหายใจของตัวเองผ่านท่อยางสั้นๆ ฟู ฟู เสียงมันก้องอยู่ในหู คล้ายกับกำลังอยู่ในห้องแคบๆที่มืดสนิท ยิ่งฟังยิ่งอึดอัด รู้สึกว่าลมหายใจตัวเองหนักกว่าปกติ พอส่องไฟไปตามกอผักตบกับสาหร่ายก็เห็นมันไหวช้าๆตามกระแสน้ำ แต่ไม่รู้ทำไมตอนนั้น ผมกลับรู้สึกเหมือนมันขยับเอง เหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างหลบอยู่ในเงา แล้วใช้สาหร่ายผมนั้นบังสายตาผม ใจผมเริ่มเต้นแรงขึ้น แต่ก็พยายามทำเป็นไม่สนใจ ตั้งสมาธิค่อยๆว่ายไปช้าๆ พร้อมเล็งไม้ยิงปลาไปข้างหน้า ทุกครั้งที่หายใจเข้าหรือออก ผมพยายามไม่ให้มันดังเกินไป เพราะยิ่งเสียงหายใจดังเท่าไหร่ ก็ยิ่งชัดเจนว่ารอบๆตัวไม่มีเสียงอื่นเลย ในหัวเริ่มคิดขึ้นมาเองว่า หรือผมไม่ได้อยู่คนเดียวใต้น้ำ
ตอนนั้นผมค่อยๆว่ายไปเรื่อยๆ ตาเพ่งไปตามแสงไฟในมือ เพื่อจะเจอปลาตัวโตให้ยิง พอหันไปด้านข้าง สายตาก็สะดุดกับอะไรบางอย่าง มันคือแววตาครับ ดวงตากลมๆ สะท้อนกับไฟฉาย สว่างวาบขึ้นมาในความมืด ผมเห็นแล้วหัวใจเต้นแรงทันที ตอนแรก นึกว่าเจอปลาตัวใหญ่แน่ๆ แบบนี้ไม่พลาดหรอก ผมรีบจับไม้เหล็กยิงปลาแน่นแล้วเล็งไปทางนั้น แต่ว่ายิ่งขยับเข้าใกล้มากขึ้นเท่าไหร่ ผมก็เริ่มรู้สึกขนลุก เพราะดวงตานั้นมันไม่เหมือนตาปลาธรรมดา ตาปลาจะมีแสงสะท้อนแบบแข็งๆ ว่าง่ายๆ คือเหมือนกระจกสะท้อน แต่ตาคู่นั้นมันกลับเป็นแววตาเหมือนมนุษย์ กลมดำ ลึก และที่แปลกที่สุด มันกำลังมองตรงมาที่ผมพอดี ความรู้สึกตอนนั้นคือเหมือนถูกจ้องเขม็งอยู่ในความมืด ผมตัวแข็งไปชั่วขณะ หายใจติดขัดอยู่ในท่อหายใจ พยายามบอกกับตัวเองว่าคงคิดมากไป มันอาจเป็นปลานิล ปลาช่อนที่ตาใหญ่แค่นั้น แต่ใจมันไม่เชื่อเลยครับ มันบอกว่าไม่ใช่ปลาแน่ๆ แล้วทันใดนั้น ตาคู่นั้นก็ดับหายไปเฉยๆ เหมือนไม่เคยมีอยู่ตรงนั้น ผมกวาดไฟฉายไปทั่วไม่เจออะไรนอกจากสาหร่ายกับน้ำที่ขุ่นเล็กน้อย แต่ความรู้สึกที่ยังติดอยู่ในอกคือ มีใครบางคนจ้องมาจริงๆ ตอนนั้นผมรู้เลยว่า คืนนี้ไม่ปกติแน่นอน
หลังจากที่เจอเรื่องแปลกๆกับแววตานั้น ผมก็พยายามบอกตัวเองว่า อย่าคิดมาก ตั้งสมาธิใหม่ หาปลาให้ได้ก่อนจะกลับบ้าน ไม่อย่างนั้นคืนนี้ก็เหนื่อยฟรี ไม่นาน ผมก็เห็นเงาดำว่ายแวบอยู่ตรงกอผักตบ พอส่องไฟไปชัดๆ ก็เหมือนปลาขนาดพอสมควรกำลังไหวตัวช้าๆอยู่แถวก้นน้ำ ผมไม่รีรอแล้วครับ รีบยกไม้ยิงปลาเล็งไปทันที แล้วแทงออกไปด้วยแรงสุดมือ พึก เสียงเหล็กกระแทกกับเนื้อดังชัด ผมเห็นเงาปลาสะบัดแรงๆ น้ำขุ่นกระจายรอบตัว ผมรีบว่ายเข้าไปใกล้เพื่อจะจับมันขึ้นมา ตอนนั้นใจเต้นแรงด้วยความดีใจ คิดว่าคืนนี้อย่างน้อยก็มีกับข้าวแน่นอน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมา มันไม่เหมือนที่ผมเคยเจอเลยครับ ปลาที่ติดกับเหล็ก มันดิ้นแรงเกินกว่าปกติ แรงเหมือนปลาตัวใหญ่กว่าที่เห็นในตอนแรกมากๆ ผมต้องใช้สองมือจับไม้แน่นเพื่อจะดึงมันเข้ามาใกล้ แต่ยิ่งดึง มันกลับดิ้นแรงขึ้นเรื่อยๆ ราวกับพยายามจะฉีกตัวเองหลุดออกไปจากเหล็กให้ได้ ผมนึกในใจว่า เอ๊ะ หรือว่าผมยิงโดนปลาแปลกๆ ตัวใหญ่กว่าที่คิด แต่แปลกตรงที่แรงมันไม่สม่ำเสมอ เหมือนดิ้นบ้าง หยุดบ้าง แล้วก็สะบัดแรงจนไม้แทบหลุดจากมือ เหมือนกับว่ามีใครบางคนดึงสวนกลับจากอีกด้าน ตอนนั้นหัวใจผมเริ่มเต้นแรงอีกครั้ง ความดีใจที่ได้ปลาเริ่มเปลี่ยนเป็นความรู้สึกไม่มั่นใจ ว่าที่ผมยิงโดนมันคือปลาจริง ๆ หรือเปล่า
ผมยังพยายามดึงไม้อยู่ เพราะคิดว่าแค่ปลาแรงเยอะเกินปกติ แต่ยิ่งดึง ไม้มันกลับหนักเหมือนถูกถ่วง ไม่ได้รู้สึกเหมือนปลาเลยครับ มันเหมือนมีอะไรมากดทับอยู่ตรงนั้น ผมตัดสินใจเอื้อมมือไปจับปลาที่ปลายเหล็กจะได้รีบเอาขึ้น แต่ทันทีที่ผมหันไฟฉายไปใกล้ๆเท่านั้นแหละครับ สิ่งที่เห็นทำเอาผมหยุดหายใจไปเลย มันไม่ใช่ปลา สิ่งที่ติดอยู่ตรงปลายเหล็กคือ ร่างคนครับ ร่างคนเปลือยท่อนบนเน่าเปื่อยไปทั้งตัว เต็มไปด้วยโคลนกับสาหร่ายพันรอบแขน รอบตัว แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือ ไม้เหล็กมันเสียบทะลุเข้าไปตรงคอที่ไม่มีหัว คอขาดนั้นแหว่งเละ น้ำตะกอนขุ่นๆไหลพุ่งออกมาเป็นฟองๆรอบแผล ทุกอย่างเกิดขึ้นในพริบตา ผมแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ตอนแรกหัวสมองผมยังพยายามหาคำอธิบายว่า อาจจะเป็นศพที่จมน้ำไว้นาน แต่พอไฟฉายส่องโดนร่างนั้นชัดๆ ผมกลับเห็นว่า มันค่อยๆขยับครับ เหนือตัวที่เต็มไปด้วยโคลนเริ่มกระตุกเบาๆ แขนขยับช้าๆ เหมือนร่างนั้นเพิ่งรู้ตัวว่ามีใครมาแตะต้อง และสิ่งที่ทำให้หัวใจผมแทบหยุดเต้นก็คือ ร่างนั้นค่อยๆหันคอที่ไม่มีหัวมาทางผมทีละนิด ผมพูดตรงๆเลยครับ วินาทีนั้นความเย็นวาบมันแล่นขึ้นมาจนชาตั้งแต่ปลายขาไปจนถึงท้ายทอย มือสั่นจนแทบทำไฟฉายหลุด รู้เลยว่านี่ไม่ใช่คน ไม่ใช่ปลา ไม่ใช่อะไรที่ควรอยู่ตรงนั้นเลย ตอนนั้นผมแทบลืมหายใจไปเลยครับ ร่างนั้นที่ถูกไม้เหล็กผมปักอยู่ตรงคอ มันค่อยๆขยับทีละน้อย ทั้งที่ไม่มีหัว แต่กลับเหมือนกำลังหันหน้ามาทางผม เสียงกึก กึก กึกเบาๆดังขึ้นใต้น้ำ คล้ายเสียงกระดูกเสียดสีกัน กล้ามเนื้อเน่าๆตรงคอฉีกขาดออกทีละน้อย เหมือนกำลังฝืนหมุน ทั้งที่ไม่มีอะไรให้หมุนเลย สาหร่ายกับโคลนที่พันรอบบาดแผลคอหลุดออกมาเป็นเส้นยาวๆ ลอยฟุ้งไปตามน้ำ พอมองใกล้ๆมันเหมือนเส้นผมเปียกๆที่พันกันยุ่ง จนผมขนลุกซู่ทั้งตัว แล้วสิ่งที่ทำให้ผมใจแทบหล่นไปอยู่ก้นคลองคือ ถึงมันไม่มีหัว แต่ผมกลับรู้สึกได้ชัดเลยว่า มันกำลังมองมาตรงๆ ความรู้สึกแบบนั้นอธิบายยากนะครับ คือไม่มีตา ไม่มีหน้า แต่ในใจมันรับรู้เองเลยว่า ไอ้ร่างนั่นมันหันมาสนใจผมแล้ว หันมารับรู้ว่ามีคนอยู่ตรงนี้ วินาทีนั้น เสียงหายใจผมผ่านท่อยางดังขึ้นอย่างชัดเจน ฟู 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 เหมือนเสียงนั้นไปยั่วมันให้ขยับแรงกว่าเดิม ร่างเน่าๆนั้นเริ่มยกไหล่ขึ้นเล็กน้อย แขนสั่นกระตุกช้าๆ เหมือนพยายามจะว่ายเข้ามาหาผม หัวใจผมเต้นจนแทบหลุดออกมา ความคิดแรกในหัวคือ ไม่น่าเลย ไม่น่าออกมาคืนนี้เลย
ทันทีที่เห็นร่างนั้นเริ่มขยับมาทางผม สัญชาตญาณก็สั่งให้หนีครับ ผมรีบตีขาพร้อมดันตัวว่ายออกสุดแรง ตั้งใจจะพุ่งขึ้นผิวน้ำ แต่ยังไม่ทันไปไหนไกล กึก ขาผมเหมือนถูกอะไรมากระชากไว้แรงๆ ร่างทั้งร่างหยุดกึกในน้ำ ผมสะดุ้งสุดตัว ก่อนจะหันไฟฉายลงไปดู และนั่นเองที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น มันคือ มือครับ มือของร่างนั้นที่ไม่มีหัวนั่นแหละ มันคว้าขาผมไว้แน่นเต็มแรง มือนั้นเต็มไปด้วยโคลนตม เน่าเปื่อยจนเล็บยาวๆเกือบหลุด แต่เล็บที่เหลือยังแหลมคม กดลึกลงในเนื้อขาผมจนแสบว่าเป็นทางยาว ความรู้สึกคือเหมือนถูกตะปูขูดลงบนผิวหนังทั้งที่อยู่ใต้น้ำ ผมพยายามดิ้นสุดแรง ตีขาไปมาให้มันหลุด แต่ยิ่งดิ้น มันกลับยิ่งบีบแน่นกว่าเดิม จนขาผมเจ็บแทบชาไปหมด ความรู้สึกตอนนั้น คือเหมือนถูกถ่วงลงก้นคลองจริง ๆ ครับ เสียงหายใจในท่อดังหนักขึ้นเรื่อยๆ ฟู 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 จนเหมือนลมจะหมด อกอัดแน่นไปหมด สายตาผมพร่ามัวเพราะความกลัวและความขาดอากาศ แต่ภาพเดียวที่เห็นชัดคือ แขนเน่าๆที่จับขาผมแน่น มันกำลังดึงร่างผมลงไปช้าๆ ตอนนั้นผมรู้เลยว่า ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่าง คืนนี้ผมไม่ได้กลับขึ้นไปหายใจอีกแล้ว
ตอนที่มันดึงขาผมไว้แน่น ผมพยายามเอาไฟฉายส่องลงไป หวังว่าจะได้มองเห็นชัดๆ จะได้หาทางดิ้นหลุด แต่เหมือนฟ้ากลั่นแกล้งครับ ไฟฉายในมือที่ปกติแรงพอสมควร กลับเริ่มริบหรี่ลงทันที
แสงมันกระพริบวูบวาบเหมือนจะดับ มองเห็นได้แค่เพียงรัศมีเล็กๆ รอบตัว ส่วนรอบข้างกลายเป็นเงามืดสนิททึบไปหมด เงามืดนั้นไม่ใช่แค่มืดธรรมดา แต่มันหนานแน่นจนเหมือนกำลังโอบล้อมเข้ามาเรื่อยๆ ผมพยายามสูดหายใจผ่านท่อยาง แต่ลมกลับติดขัด เหมือนหายใจไม่เต็มปอด ยิ่งหายใจแรง เสียงฟู ฟู ก็ดังก้องอยู่ในหูทำให้รู้สึกอึดอัดจนหัวหมุน อกมันแน่นเหมือนจะระเบิดออก กลิ่นเหม็นคาวแปลกๆ ก็ลอยเข้ามาในหน้ากาก กลิ่นนั้นไม่ใช่กลิ่นน้ำคลองทั่วไปนะครับ มันเหมือนกลิ่นเลือดผสมกับกลิ่นเน่าเปื่อย ทั้งขม ทั้งคาว ทั้งเหม็นจนแทบอาเจียนออกมาใต้น้ำ สิ่งที่ทำให้ผมยิ่งขนลุกก็คือ น้ำรอบตัวเริ่มเย็นจัดขึ้นเรื่อยๆ ตอนแรกก็ยังพอทนได้ แต่ยิ่งนานมันยิ่งเย็นจนชา เหมือนใครเอามือเย็นเฉียบมาคลุมร่างกายผมไว้ทั้งหมด มันไม่ใช่แค่ความเย็นของน้ำธรรมชาติ แต่มันคือความเย็นที่เหมือนถูกกดให้จมลงไปเรื่อยๆ ทั้งที่คลองสายนี้ผมดำน้ำมานับครั้งไม่ถ้วน รู้ความลึกอยู่แล้ว แต่คืนนั้นกลับรู้สึกเหมือนตัวเองถูกถ่วงลงไปในที่ที่ลึกกว่าปกติ ลึกจนมืดมิดรอบด้าน ไม่มีเสียง ไม่มีทิศทาง เหลือเพียงความเงียบอัดแน่นในหัว แล้วทันใดนั้นผมก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ลอดมาตามน้ำ มันไม่ใช่เสียงปลา ไม่ใช่เสียงน้ำกระทบฝั่ง แต่เป็นเสียงเบาๆ คล้ายเสียงคนกระซิบอยู่ใกล้ๆหู ลงมา อยู่ด้วยกัน ผมขนลุกซู่ทั้งร่างทันทีครับ
ตอนที่ไฟฉายในมือริบหรี่เกือบดับ ผมพยายามเบนลำแสงไปมา หวังหาทางหนี แต่สิ่งที่เห็นกลับทำให้แทบหยุดหายใจ มันไม่ใช่ร่างเดียวอีกต่อไปแล้วครับ ในความมืดนั้น ผมเห็นร่างคนมากกว่าหนึ่งร่าง ล้อมรอบอยู่ใต้น้ำเต็มไปหมด ทุกตัวไม่มีหัว บางร่างนั่งกอดเข่าอยู่ที่ก้นคลอง ตัวเต็มไปด้วยสาหร่ายเกาะแน่นจนดูไม่ออกว่าเป็นผิวหรือหญ้า บางร่างนอนนิ่งเหมือนซากศพจมอยู่นาน แต่สิ่งที่ทำให้ผมแทบใจหล่นวูบคือ บางร่างกำลังค่อยๆว่ายวนรอบตัวผมช้าๆ เหมือนฝูงปลาโคตรใหญ่ที่รอจังหวะขย่ำเหยื่อ มือเน่าๆเหล่านั้นยื่นออกมา ขวาผ่านน้ำมาหาผมทีละแขนสองแขน บางครั้งข่วนผ่านแขนผมจนรู้สึกเจ็บวาบจริงๆ มันไม่ใช่ภาพหลอน แต่คือของจริงที่สัมผัสได้ ผมพยายามตีขาหนี แต่ยิ่งดิ้น ร่างเหล่านั้นก็เหมือนเข้ามาใกล้ยิ่งกว่าเดิม พอผมมองไปทางไหน มันก็มีร่างค่อยๆ เคลื่อนออกมาจากเงามืด เหมือนถูกดันขึ้นจากก้นคลอง ไม่มีเสียง ไม่มีฟองอากาศ มีเพียงเงาทะมึนที่ค่อยๆ โอบล้อม จนผมเหมือนติดอยู่กลางวงล้อมของศพไร้หัว
ความรู้สึกตอนนั้นมันคือการหายใจไม่ออกแบบแทบจะขาดใจตายจริงๆ ทั้งที่ยังมีท่อหายใจ แต่ลมไม่เข้าปอดแล้ว สมองมันขาวโพลนไปหมด ร่างกายชาแข็งเหมือนถูกน้ำกลืนกินทั้งตัว ผมจำได้ว่ามือของผมพยายามกดสวิตช์ไฟฉายแรงๆ หวังให้มันสว่างขึ้น แต่ยิ่งกด แสงยิ่งดับสนิท เหลือเพียงความมืดทึบ และมือเน่าๆหลายสิบมือที่กำลังจะคว้าผมไปด้วยกัน
ตอนนั้นผมเหมือนกำลังจะหมดแรงจริงๆครับ แขนขาหนักไปหมด เลือดในกายเย็นจนเกือบไม่รู้สึกตัวแล้ว แต่ไม่รู้เอาเรี่ยวแรงจากไหน ผมดิ้นสุดแรง กระชากตัวออกจากมือเน่าๆพวกนั้น ก่อนจะพุ่งขึ้นไปข้างบนเหมือนชีวิตทั้งชีวิตแขวนอยู่กับลมหายใจเดียว ผุดโผล่ผมทะลักขึ้นเหนือน้ำ สูดเอาอากาศเข้าปอดเฮือกใหญ่ เสียงหายใจดังลั่นกลางความเงียบ ราวกับเพิ่งถูกลากกลับมาจากความตายจริงๆ อกผมเจ็บปวด หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา ผมพยายามเอามือเช็ดหน้ากาก แล้วหันกลับไปมองที่ผิวน้ำ ไฟฉายในมือดับสนิทไปแล้ว เหลือเพียงความมืดเงียบสงัดรอบตัว แต่สิ่งที่เห็นด้วยตาเปล่าทำให้ขนทั้งตัวลุกเกรียว น้ำในคลองตรงที่ผมพึ่งโผล่ขึ้นมานั้น มันไม่ได้เรียบสงบเหมือนเดิม แต่กำลังวนเป็นวงใหญ่ เหมือนมีใครบางคน หรือหลายคนกำลังจะตามขึ้นมา วงน้ำวนค่อยๆ กว้างออก เสียงน้ำปั่นเบาๆ ดังอยู่ข้างหู ในหัวผมคิดได้คำเดียว มันยังไม่จบ หัวใจเต้นแรงจนผมแทบเป็นลม แต่ขาไม่หยุดตีน้ำ รีบพาตัวเองเข้าฝั่ง แทบจะถีบสุดแรงจนถึงตื้น แล้ววิ่งขึ้นมาบนคันดินแบบไม่เหลียวหลังเลยครับ คืนนั้นผมนอนทั้งคืนโดยไม่หลับตาเลย ภาพแขนเน่าๆที่คว้าขาผม ภาพร่างไร้หัวที่ล้อมอยู่ใต้น้ำ มันยังติดตามไม่ไปไหน และทุกครั้งที่หลับตาเมื่อไร ผมยังได้ยินเสียงแผ่วๆในน้ำกระซิบอยู่เสมอ ลงมาอยู่ด้วยกัน หลังจากคืนนั้น ผมไม่เคยกล้าลงไปดำน้ำยิงปลาในคลองสายเดิมอีกเลย แม้แต่เดินผ่านยังรู้สึกเหมือนมีใคร เฝ้ามองจากใต้น้ำ บางทีพวกมันอาจยังรออยู่จริงๆก็ได้ครับ